เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะจากทีวีของ
ครับ
S
SCTV
แล้วก็
SCP New
ผมนะฮะนี่เป็น ผู้สื่อข่าวจากปทุมธานีเลยนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
และมีปทุมท่องรอดด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็นเพจครับ
อันนี้ออกช่อง YouTube เนาะ
ได้ครับมี
YouTube ด้วยแล้วก็ อะไรนะ
นี่คือ SCP New แล้วก็เพื่อนโจอี้เพจนั้น แล้วก็นี่ SCTV แล้วก็มีปทุมท่องรอดด้วย
ตอนนี้นะฮะชมรมปทุมนะรถยนต์มือสองชมรมปทุมนะฮะได้มา นำของมาให้โจอี้เพื่อจะเอาไปแจก
ครับผม
นะฮะผู้ประสบอุทกภัย
ใช่ครับ
นะฮะหรือว่าผู้ที่ติดโควิดออกจากบ้านไม่ได้
โควิด ใช่ครับ
โอเคนะครับไปโจอี้คนละทางเลยสัมภาษณ์นู้นเลยโจอี้
มากนะครับพี่ ต้องขอบคุณทุกคนนะที่มีน้ำใจนะครับที่มาช่วยเหลือให้เราเป็นสะพานบุญก่อนเพื่อจะได้ไปทำบุญเอาไว้เพราะว่าผมดูบางท่านอาจจะไม่ว่างที่จะไปบริจาคเองก็เลยเข้ามาแต่วันไหนที่เราจะไปบริจาคถ้าใครว่างสะดวกไปกับเราได้นะครับพี่รู้สึกยังไงครับ
ไปไหนต่อ
การช่วยเหลือกับพี่น้อง
กลับเสร็จแล้วป่ะ เข้าพรรษาพอดีนะ
ที่นี่ เราจะมาที่ประธานชมรมเลยแล้วกันนะประธานชมรมนะครับพี่
ครับ
นะฮะก็ได้รวมมาพวกมานะครับ
ครับ
นะฮะของชมรมปทุมธานีรถยนต์มือสองเนาะนะพี่ฝากให้เลยครับ
ครับก็
บุญครั้งนี้
บุญครั้งนี้นะครับก็ขอส่งผลให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ร่วมบริจาคนะครับทั้งกลุ่มลาดปลาเค้านะครับแล้วก็สมาชิกชมรมรถยนต์มือสองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ประสบภัยอยู่นะครับให้ เขาเรียกว่าต่อสู้เข้มแข็งนะครับผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ โดยเร็วแล้วก็ พ้นไปโดยที่ เขาเรียกหายว้าไปเหมือนน้ำที่ผ่านมานะครับก็สิ่งที่ชมรมปทุมเตรียมมาก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยครับ มีความสามารถเข้มแข็ง ที่จะต่อสู้
เราผ่านวิกฤตมา
ร่วม ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับสู้ๆครับ
นะฮะแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามาจากไหนบ้างนะฮะนี่มาจาก
แก้วยูสคาลำลูกกาคลอง7ครับผม
นี่จาก
ลักกี้ยุทธคาสี่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีครับ
นี่ก็
ลำลูกกาปทุมธานีคลอง7ครับ
ของเจ็ดนะโดมมาริโอมอเตอร์
โดมมาริโอมอเตอร์ครับ
KSB Auto Car นะครับธัญญะคลอง8ครับ
ครับผม
ลุงยูนคลองหลวงปทุมธานีครับ
ครับผม
ผมบินสะพานแดงคลองหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับเสียหนึ่งลาดปลาเค้าครับผม
ลาดปลาเค้านะ
ลาดปลาเค้าครับ
สมบัติออโต้คาร์รังสิตคลองหนึ่งสะพานแดงครับผม
ครับ
นี่แหละคณะกาครับผม
ครับนะนี่เป็นชมรมจากพ่อวังเนี่ย ว่าจริงๆเลยเชียวนะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ กราบขอบพระคุณนะฮะที่มาช่วยศิลปินอัย่างพวกผมนะ
คร บ
โจอี้กับผมเนี่ยอยู่คณะเดียวกันนะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะ
มากเลยครับ
นะฮะโจอี้ขอบคุณหน่อยโจอี้ขอบคุณหน่อย
ก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มีน้ำใจมาช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมช่วงนี้ เพราะว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ โควิดนั่นแหละครับโควิดแล้วก็ไปแล้วก็เพื่อนเพื่อนกันร่วมเงิน
ยาวเลยทีนี้
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็ไปแจกแต่สิ่งที่ผมจะบอกจากใจนะ
กินหน้าไปดีกว่า
วันนี้ครั้ง
ไป
เดี๋ยวต้องดูว่ามันตรงกับเราไหม
แรกเนี่ยที่ผมได้ของเยอะที่สุดมากที่เราเคยไปแจก
แสดงว่า 22ก็จะไปบางละมุง 22
และเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่ได้ของแบบนี้เราก็ต้องขอบคุณทุกคน
ไปก่อนหน้าอีกรอบ
ทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อของมาให้เรา และไอ้ที่ผมอยากให้เป็นแบบนี้เป็นเงินดีกว่าแต่มันจะมีปัญหาแต่ถ้าเป็นของล่ะถือมาเองมาถ่ายรูปคือบริจาคนะครับก็เลยอยากได้เป็นของมากกว่าเพื่อจะได้ไปบริจาค
โอเคครับก็ขอให้โจอี้นะครับนำบุญกุศลตรงนี้ไปมอบให้ถึงมือทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอให้ทุกท่านนะรอรับจากโจอี้ได้เลยนะฮะชมรมปทุมรถยนต์มือสองชมรมปทุมกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสู้ๆครับสู้ๆ
เห็นหมดไหมอ่ะ
เดี๋ยวส่งเข้าในกลุ่ม